โมดูลที่ 7.4 เป็นเรื่องของพฤติกรรมที่พึงประสงค์ก็คือคุสภาเนี่ยกำหนดพฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ ครูที่ติดตามหรือว่าดูข้อบังคับเนี่ยจะสามารถปฏิบัติตนได้ตามที่คุสภามุ่งหวัง ในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพครู ก็จะกำหนดเป็นแบบแผนพฤติกรรมจรรยาบรรณของวิชาชีพเนี่ยประกอบด้วยพฤติกรรมที่พึงประสงค์และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ จรรยาบรรณต่อตนเองเนี่ย ครูต้องมีวินัยในตนเองพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพบุคลิกภาพและวิสัยทัศน์ให้ทันต่อการพัฒนา ทางวิทยาการเศรษฐกิจและสังคมการเมืองอยู่เสมอนี่คือจรรยาบรรณต่อตนเอง ซึ่ง พฤติกรรมที่พึงประสงค์เนี่ยที่เป็นแบบแผนพฤติกรรมซึ่งครุสภากำหนดเนี่ย มีรายละเอียดว่าเป็นการประพฤติตนเหมาะสมกับสถานภาพและเป็นแบบอย่างที่ดี ครูต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตตามประเพณีและวัฒนธรรมไทย ต้องปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จอย่างมีคุณภาพตามเป้าหมายที่กำหนด ครูต้องศึกษา หาความรู้วางแผนพัฒนาตนเองพัฒนางานและสะสมผลงานอย่างสม่ำเสมอ ต้องค้นคว้าแสวงหาและนำเทคนิคด้านวิชาชีพที่พัฒนาและก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับมาใช้แก่ศิษย์และผู้รับบริการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่พึงประสงค์ ในขณะที่พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็จะพูดถึงว่า ครูต้องไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติดจนขาดสติหรือแสดงกิริยาไม่สุภาพเป็นที่น่ารังเกียจในสังคม ไม่ประพฤติผิดทางชู้สาวหรือพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ ขาดความรับผิดชอบความกระตือรือร้นความเอาใจใส่จนเกิดความเสียหาย ในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ ขัดขวางการพัฒนาองค์กรเกิดผลเสียหายตัวอย่างพวกนี้พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งผู้พบเห็นหรือผู้ที่เกิดผลกระทบเนี่ยสามารถร้องเรียนต่อครูสภาได้ในการผลิตหรือการ ประพฤติไม่เหมาะสมตามจรรยาบรรณของครูนะครับ ในเรื่องจรรยาบรรณต่อวิชาชีพเนี่ยก็คือสาระก็คือครูต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ พฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่ ครูสภากำหนดว่าเป็นแบบแผนพฤติกรรมที่พึงประสงค์เนี่ยก็คือ ต้องแสดงความชื่นชมและศรัทธาในคุณค่าของวิชาชีพ ต้องรักษา ชื่อเสียงและปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ ยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้มีผลงานในวิชาชีพให้สาธารณชนรับรู้ ต้องอุทิศตนเพื่อความก้าวหน้าของวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริต ตามกฎระเบียบและแบบแผนของทางราชการ ต้องเลือกใช้หลักสูตร ต้องเลือกใช้หลักวิชาที่ถูกต้องสร้างสรรค์เทคนิค วิธีการใหม่ๆเพื่อพัฒนาวิชาชีพ ใช้องค์ความรู้หลากหลายในการปฏิบัติหน้าที่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสมาชิกในองค์การ และต้องเข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ อันนี้คือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ต่อ วิชาชีพ ในขณะที่พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการไม่แสดงความภาคภูมิใจในการประกอบวิชาชีพ ดูหมิ่นเหยียดหยามให้ร้ายผู้ร่วมประกอบวิชาชีพศาสตร์ในวิชาชีพหรือองค์กรวิชาชีพ หรือไปประกอบการงานอื่นที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่รับผิดชอบหรือไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการจนทำให้เกิดความเสียหาย เรื่องที่สำคัญก็คือเป็น คัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนเองอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยนะครับ ใช้หลักวิชาการที่ไม่ถูกต้องในการปฏิบัติวิชาชีพส่งผลให้ศิษย์หรือผู้รับบริการเกิดความเสียหาย สุดท้ายแล้วก็คือ ใช้ความรู้ทางวิชาการวิชาชีพหรืออาศัยองค์กรวิชาชีพแสวงหาประโยชน์เพื่อตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เนี่ยก็คือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในส่วนของจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ในส่วนของจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการเนี่ยมี5ข้อด้วยกันนะครับก็คือ ข้อที่1ก็คือครูต้องรักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่โดยเสมอหน้า ครูต้องส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ครูต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกายวาจาและจิตใจ ครูต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค โดยไม่เรียกรับหรือยอมรับผลประโยชน์จากการใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบ หากข้อนี้คือจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการเมื่อกล่าวถึงแบบแผนพฤติกรรมที่เหมาะสมเนี่ย ก็คือ ต้องให้คำปรึกษาช่วยเหลือศิษย์ และผู้รับบริการด้วยความเมตตากรุณาอย่างเต็มกำลังความสามารถและเสมอภาค ต้องสนับสนุนการดำเนินงานเพื่อปกป้องสิทธิเด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาส ต้องตั้งใจเสียสละอุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้ศิษย์และผู้รับบริการได้รับการพัฒนาความสามารถความถนัดและความสนใจของแต่ละบุคคล ต้องส่งเสริมให้ศิษย์และผู้รับบริการสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองจากสื่ออุปกรณ์และแหล่งรู้อย่างหลากหลาย ต้องให้ศิษย์และผู้รับบริการมีส่วนร่วมวางแผนการเรียนรู้และเลือกวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมกับตนเอง ต้องเสริมสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ศิษย์และผู้รับบริการด้วยการรับฟังความคิดเห็นยกย่องชมเชยและให้กำลังใจอย่างกัลยาณมิตร